นะอ่ะ พูดสิ
ครับ
มาทำอะไรจ๊ะ
ระบาด
ครับ
เพนเพน
กำลังจัดเพลเหรอจ๊ะ หุย
กับข้าวอยู่
เที่ยงใช่ไหม
เอาเหรอ มาดูส้มตำนะ พี่สาวเราตำส้มตำอร่อยนะจ๊ะ จะบอกให้
โอ้ยสุดยอดค่ะ
เนี่ยแม่ค้าแม่ค้าแม่ค้า
ไม่ค่ะ
แม่ค้าแม่ค้าแต่แต่แต่วันนี้
สุดยอด สุดยอด
วันนี้สละเวลาการหาเงินมาช่วยสังคมค่ะ
สุดยอด เงินเอาไว้ก่อน
เห็นต้มปลาบ่พี่น้องเบิ่งเอ้ยเฮาเนี่ยซับมังฮุงเฮิมเด้พี่น้อง มังฮุงเฮิมแซ่บๆจีเด็กค่ะนี่นี่อันนี้อันนี้เพนเฮา ต้มปลาคอตัวใหญ่ๆเพน เพนคู่บาตอนเที่ยงแกพี่น้องค่ะ มีหอดแจ่วปลาแดกพร้อมเด้ พูนทั้งพูนกำลังทอดหมูจ้ะพี่น้อง เพิ่นกำลังทอดหมูอย่างแซ่บเลย
นี่นี่นี่ ล้ออ่อนหกนะ
ฮะ
โอ้ยมาดัดมาได้ย่อย
เดี๋ยวเดี๋ยว พี่เขายังไม่ใส่หมู นี่หมูหมักโอ้ไก่ หมูหมักค่ะ บ้านๆทอดแบบบ้านๆเรานะแซ่บอย่าบอกใครเชียว แซ่บเด้อพี่น้องเอ้ย สิมาเปิดสิมาเปิดหม้อแกงใหญ่เอื้อยเฮาให้เบิ่ง นี่เคยเห็นหม้อข้าวไหมหม้อข้าวบ้านใครจะใหญ่เหมือนหม้อข้าวบ้านแม่ยายสมมั่ง นี่เบิ่งเด้อ หุงกับเตาเด้พี่น้องนี่เห็นบ่เนี่ย เห็นบ่เนี่ย พี่น้องเคยเฮ็ดบ่ เนี่ย พวกเอื้อยเฮาเฮ็ดได้เด้อจ้า หมักฟักนอนอยู่ค่ะหมักฟัก อืดเบิ่งตำบักหุ่งแน่ พี่น้องเอ้ยตำบักหุ่ง
นายนายไม่ออฟรีบด้วยอยู่ตอยหน่วยตอย
ฮะ ทำไม เอาก็ถ่ายดีๆแหละ
สามมั้ง
ส้มตำพระค่ะ
แต่ยุทธเชิญเตรละ
อีเจิงประมาณอ่อง
ใบอังบุญอัง
บอก
ไม่กำมือชันบอลบอกแค่นี้
จะมีหลายภาษาหน่อยนะครับ
มีหลายภาษานะนี่ภาษาภาษาท้องถิ่น อีสานใต้บ้านเรา ภาษาบ้านแม่สมจ้ะพี่น้อง
ใต้อีสานใต้
บ้านแม่สมพูดภาษานี้ล่ะค่ะ
ภาษาเขม ร เขมรคักคัก
บ่ายสองนี้มาแห่ด้วยกันนะจ๊ะ
เส้นมวนเด้อจ้า
นายยุตึกอันนี้ยมละ นี่นี่นี่ ตึกสลอตึกสลอ
นี่นี่
นี่อยู่อันนี้นะกระบาดนี่
จุดตึกเจียดากบาลดาไทยตึกสันรอวิ่งจังไง
เต้นาครึ่งเออครึ่ง
เอาแม่
แต่
แม่แม่มาฝั่งนี้ด้วย
อ๋อ
โจอย่างเดียว
เอาเหรอเอาตักข้าวเหรอจ๊ะ
ฝั่งนี้เห็นคนด้วย
อุ้ยข้าวสวยจัง
คน ก็ข้าวสวยไงไม่ใช่ข้าวเหนียว
น่ากิน
<laughs> ข้าวสวยนะเนี่ย
โอเค
อ่า
ข้าวสวยข้าวสวย
ฉันเพน
ฉันเพน
ไม่ใช่ข้าวเหนียวนี่ข้าวสวยครับ
ละอ่อนเนาะ กรอบกรอบ
ยังเองจะนำโลด
แล้วตักหม้อนี้ด้วย
อันนั้นหม้อข้าวใครคะ
หม้อข้าวคุณสมครับ
ใส่กินมันไม่เคยมีเนาะ กินมันอยู่ไม่เคย
อืม จะได้กิน พระท่านจะได้ฉัน ทุกอย่างได้มีการ
เราก็เลยยกจานหน่อยยกหอยหอยบอกหอย
เอ๊ะ
ตัวเองอยู่บอก
กี่โถแล้วพ่อ
นี่ไงพ่อเขาจัดมาให้ห้า
แล้วก็อยู่ที่สำรอดังมอนี่กับบ้านกับ
เออห้า
ไม่ตัวเองก็อยู่สำรอดัง แล้วก็บ่ายอ่ะ บ่ายก็นำกันโทรอยู่
อืมได้จัดสวยๆ
นี่โถโอ้ยบางห้องกันแต่จุ้ยวะพ่อเอาโถไปช่วยน้องหน่อยไปไปกุฏิโน้น
ส้มตำ
ไปเสร็จแล้ว
ส้มตำอยู่เฮ้ย
เพราะว่าปีนออกเขาประมาณ
โ
เอาโถข้าวไปพ่อ
ออกสักปีจะต้อง
อยู่ที่มุโมอยู่พอเด้
มาติพอ
อยู่ประมาณโถบ่าย
โอ้ใส่ทอดน้อยน้อยใส่ เออใส่ทอด
จับลากของแก๊สนะจ๊ะ
ใส่ทอด ให้
ปิดฝาหม้อครับปิดฝาโถข้าวเรียบร้อย
นู่นนู่นนู่นจานได้ละ
หน้า
เสร็จเรียบร้อย
เสร็จแล้วค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบายอยู่ดีมีแรงครับ
อยู่ดีมีแฮงสุขุสุคน
บ๊ายบายครับ
ฮะเป็นอีหยัง
ไปแล้วครับ ขอบบุญขอบคุณเอาบุญมาฝาก ไปแล้ว
มองไหนอ่ะ
ขอบคุณขอบคุณพี่น้องป้องไปครับผม วันนี้มาทำฉันเพลฉันเพลวัดที่ที่ศรีสะเกษ เนี่ยพี่น้องเพิ่งแม่แม่กำลังตำส้มตำกัน แกงปลาตำส้มตำแล้วก็ปลาทอดทางนู้นไปดู ฝาหม้ออยู่ไหนเนาะปิดฝาหม้อข้าวไว้ก่อน ฝาหม้อข้าวไว้ก่อน กำลังทอดหมูเลย
ตัวไอ้นะ ตนา
อ๋อทอดกระทะใหญ่เลย ประมาณนี้นะพี่น้อง กับข้าวกำลังจะไปฉัน
มีตะบอ
โอ้ยเดือดร้อนนะกระแทวเลยสินะ
กำลังตำอะไรเลยนู่นนะ ตำส้มตำกัน
รือรือจะราให้ตารือตั้งปี
ไปแล้วครับสวัสดีครับ
มาตึ้งให้นะมันนึงหมดที่ตะรือ
บ๊ายบาย
ตะรืออะไรกัน